การนำ information มาใช้ให้ตรงจุดกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆ อันนี้อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาชี้แนะ ใน mini workshop เราก็จะมี assessment นะครับที่จะทำให้ ผู้เข้ามาเรียนเนี่ยรู้ว่าตึกตัวเองอยู่สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ตึกคู่แข่งมีอะไรบ้าง อะไรที่เรามี หรือไม่มีอะไรที่คู่แข่งมีหรือไม่มีแล้วอะไรที่เราจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ครับ ผมเชื่อว่าอันที่หนึ่งเข้าใจตลาดชัดเจนนะครับ อันที่สองรู้ชัดเจนว่าวันนี้ผู้เช่าเทรนด์เป็นอย่างไรต้องการอะไร อันที่สามซึ่งสำคัญมากรู้ status ของตึกเราว่าตึกเราควรปรับปรุง ตรงไหนควรเพิ่มอะไรเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ อีกประการหนึ่งที่สำคัญมากๆใน mini workshop คือผู้ที่เข้ามาเรียนใน mini workshop เนี่ยสามารถถามคำถามที่ตัวเองกำลังมีปัญหาอยู่ ผมเชื่อว่าอาจจะได้ advice คำตอบที่ตรงกับปัญหาที่คุณต้องกลับไปแก้นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆ ผมชื่อนิธิพัฒน์ ทองพันธุ์ ผมเชื่อว่า mini workshop ครั้งนี้จะสามารถช่วยคุณได้ครับ